เพื่อนๆ วันนี้เรามาสร้างปกเทเลอร์กันนะคะ มาดูกันเลยจ้า มาเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างปกเทเลอร์นะคะฮาวายเทเลอร์ค่ะทุกคนนะ หรือในลักษณะเป็นสูทนะคะ เป็นปกสูทนะคะทุกคนนะ นี่เราต้องมีอุปกรณ์นี้ด้วยนะคะ อันนี้คืออะไรเอ่ย สกอตเทปนะ สกอตเทปใส เราจะทำแบบนี้ไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะตัดเป็น ช่องๆไว้ เป็นช่วงๆไว้นะคะ วิธีทำแบบนี้ค่ะ อาจารย์บุญสอนมา <laughs> อาจารย์บุญสอนมาแบบนี้นะคะ เอ้า <laughs> เข็มติดมา นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมา ติดปกฮาวายกันนะคะ เวลาเก็บสกอตเทปเทคนิคนะคะ พับมุมไว้นะคะทุกคน นี่พับมุมไว้เวลาเรา หาจะได้หาเจอง่ายนะทุกคนเนาะ มีเทคนิคเก็บสกอตเทปด้วยนะ <laughs> ทีนี้เราก็ได้เราต่อค่ะ ต่อขึ้นมาตรงหัวไหล่นะคะ ต่อกระดาษขึ้นมานะคะ นี่เราใช้สกอตเทปต่อ นี่ค่ะ ที่ใช้สกอตเทปเพราะว่าเราจะมองเห็นเส้นได้นะคะ มองเห็นเส้น ดินสอที่สร้างแบบนะคะ นี่ค่ะ ติดสกอตเทปเป็นระยะระยะนะคะทุกคน โอเค เรามาดูกันเลยนะคะ ขีดเส้นกลางก่อนนะคะ จะมีตรงนี้เนาะ เส้นนี้คอขยายนะคะ อธิบายก่อนเนาะเผื่อจะเข้าใจเนาะ จะได้เข้าใจไม่ใช่จะเข้าใจอยู่แล้วเนาะคนเก่งอยู่แล้ว เส้นนี้คอขยายนะคะ จากคอจุด7นะคะ แล้วก็วัดขึ้นมา 1.5 ขีดตรง มาถึงคอลึก 20 เซนนะคะ อันนี้ย้ำเนาะย้ำทีนี้ก็พับตรงนี้นะคะ ตรงที่เราขีดกลิ้งตรงคอขยายออกมาถึงตรงจุดผ่านตรงที่เส้นที่เราขีดนี่ค่ะ มันจะเป็นโค้งตรงนี้ เรากิ้งถึงตรงนี้นะคะ มันก็จะได้โค้งมาแบบนี้นะคะ โค้งนี้กับโค้งนี้เท่ากันนะทุกคนเนาะเพราะว่ากิ้งออกมาจากตรงนี้นะคะ ทีนี้เรามาทำอันนี้คอข้างหน้าเราได้แล้วเนาะเหลือแต่ปกฐาน ทีนี้เรามาสร้างคอข้างหลังนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ขีดตรงขึ้นมาเลยค่ะ ตามเส้นนะคะนี่ค่ะ สามเส้นนี้ขีดขึ้นมาเลยนะคะ ทุกคนนะ ทีนี้เราก็จะมาเช็คคอหลัง เพราะว่าตอนนี้เราจะสร้างคอหลังกันนะคะ เช็คคอหลังค่ะ เช็คคอหลังได้เท่าไหร่ ที่เราขยายจุด7เนี่ยค่ะ ได้8เซนนะคะได้8เซน จดบันทึกไว้8เซนคอ8เซน8 ซมนะคะ ทีนี้เราก็จะวัดจากเส้นแรกนะคะขึ้นมา8เซน อันนี้คือเราจะเอาไปเย็บติดกับคอเสื้อด้านหลังนะคะอันนี้เป็นปกนะ8เซนตีฉากเลยนะคะ ตีฉากวิธีหาฉากเราก็เนี่ยใช้ปลายไม้บรรทัดเนี่ยเป็นฉากเลยนะคะ จริงต้องมีไม้ฉากเนาะทุกคนเนาะอันนี้ฉากเราฉากจากไม้บรรทัดเลยนะคะนี่ค่ะ ได้ฉากแล้วนะคะปกเสื้อส่วนมากเราใช้7เซนนะคะ7เซน7เซนเราก็วัดจากตรงนี้เลยตรงเส้นแรกนะคะ เส้นแรกนะคะค่ะ7เซนลงมานะคะ7เซน7เซนเสร็จไม่ออกดินสอมันไม่ติดสกอตเทปมันไม่ออก7เซนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำปกตรงนี้นะคะ ปกตรงนี้ก็ เราจะเอาปกแหลมปกไม่แหลมเท่าใดเราก็ กะเอานะคะแต่เราจะเอา เส้นฉากไหมไม่ฉาก เรากะเอาเวียงลงมาประมาณ เส้นจักระแล้นะคะเส้นจักระแล้ เวียงลงมาจากเส้นบ่าถึงเส้นบ่าเนาะ เวียงลงมาถึงเส้นบ่านะคะ เนี่ยเส้นบ่า เวียงลงมานะคะถึงเส้นบ่าตีลงไปเลย ตีเส้นลงไปเลยนะคะ ทีนี้อันนี้คือจุด ที่เราจะสร้างปกนะคะ จุดที่เรามันจะเป็นจุดตรงนี้นะทุกคนนี่ตรงต่อรอยต่อนะตรงนี้นะจ้ะ นี่ค่ะ ทีนี้ ปกใหญ่7เซน7เซน ขึ้นมานะคะ4เซน นี่ค่ะ4เซน จาก7เซนขึ้นมา4เซนเราจะเอา9เซนก็ได้นะถ้าทุกคนต้องการปกใหญ่เนาะแต่เสื้อสูทเขาก็จะเอา9เซนนะทุกคนเสื้อสูทเราเอา9เซนดีไหมอ่ะ9เซน เราเอา9เซนเนาะเสื้อสูท แต่ฮาวายเล็กๆเราก็เอาเล็กได้นะหรือว่าจะเอาเล็กก่อน <laughs> เอาสูทก็ได้อ่ะ9เซนแล้วก็ขึ้นมา 4.5 เนาะเราก็ลบตัวนี้ออกก่อน มันมีหลายอย่างเนาะหลายแบบหลายตัวหลายอย่างนะทุกคน อันนี้เรามาทำปกสูทก่อนแล้วกันนะ ก้าวกระโดดเกินไปไหม เพราะว่าเราจะต้องทำปกฮาวายก่อนแล้วก็ให้ทำสูทนะ แต่มันก็คล้ายๆกันนะคะแต่วิธีการเย็บหรืออุปกรณ์มันจะไม่เหมือนกันสูทเขาก็จะใช้อีกแบบหนึ่งนะมีผ้าสาบมีนั่นนี่นี่หลายๆอย่างนะ แต่ว่าฮาวายธรรมดาเสื้อธรรมดาเราก็จะปกลองปกด้วยผ้าแก้วเฉยๆเนาะทุกคนเนาะ แล้วเอา9ก็ได้เนาะ 4.5 ขึ้นมานะคะ 4.5 ทีนี้ ห่างจากนี่นะคะ 3.5 เอา3เซนก็ได้หรือ3เซนนะคะ นี่ค่ะ ขีดแหลมมาอย่างนี้นะคะ ขีดไปถึงตรง 3.5 นะคะ หรือ3นะคะ ทีนี้ ตรงนี้ 4.5 ตรงนี้ก็ 4.5 เหมือนกันนะคะ เพื่อว่าจะได้เท่ากันนะคะ ทีนี้เราก็จะวาดลงมา เห็นไหมถ้ามันปกใหญ่ อันนี้เป็นฮาวายใหญ่ก็แล้วกันเนาะ ที่จริงสูตรมันจะต้องลงไปโน่นนะคะ อันนี้เราทำปกฮาวายใหญ่กันนะ เพราะว่าคอมันตื้นมันก็จะได้ปกนะคะ เป็นฮาวายใหญ่ก็แล้วเอาปกใหญ่ก็แล้วกันเนาะ เป็นปกฮาวายใหญ่ ขีดมาตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ขีดมาตรงนี้ ทีนี้ตรงนี้นะคะ มันไม่โค้ง เราของเรานี่เราอย่างนี้เลยนะคะ ใช้ไม้บรรทัดโค้งอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราเกี่ยวอย่างนี้นะคะ เนี่ย <laughs> เราชำนาญการเนาะ ถ้าคนไหนยังไม่เป็นก็ใช้ไม้บรรทัดโค้งเอานะคะ นี่ค่ะ หาส่วนโค้งนะคะ ตรงนี้จะต้องโค้งนิดหน่อยนะทุกคน ปกฮาวายนี่ค่ะ โค้งอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เราได้ปกแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็ขีดตรงขึ้นมานะคะ 7เซนอยู่ไหน อยู่นี่นะคะ นี่ข้างหลังนี่7เซนอยู่นี่ เราขีดมาถึงนี่เลยนะคะ ขีดมาถึงนี่นะคะ นี่ค่ะ เราได้ปกแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าปกอย่างนี้ถ้าเย็บแล้วมันจะตรงเป็นพักตรงนี้นะคะ ตรงนี้ต้องเป็นแนวตรง เราก็จะใช้ไม้บรรทัดโค้งนะคะทุกคนเนาะ นี่ค่ะ ไม้บรรทัดโค้งขึ้นมาอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้มันก็จะได้เป็นเส้นตรงเนาะค่ะทุกคนเนาะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เราได้เส้นนี้แล้วนะ เราก็ติ๊กไว้ หรือเราจะลบเส้นนี้ออกก็ได้นะคะ ถ้ากลัวงงก็ลบออกเลยนะคะ คน นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราได้ปกออกมาแล้ว พอนึกออกไหมคะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป เดี๋ยวเรามาติดต่อตอนต่อไป <laughs> เรามาติดตามต่อไปนะ เรา มาดูตอนต่อไปแล้วกันเนาะ ระบบเขาไม่ให้พูดคำว่าติดตามนะคะ คำว่าติดตามนี่ไม่ใช่ติดตามเพื่อนนะคะ ระบบค่ะเราว่าติดตามดูนะคะ ติดตามดู เราต้องใช้คำว่าติดตามดูเนาะ มาดูก็ได้ไม่ต้องใช้คำว่าติดตามเนาะ มันผิดระบบของ Facebook เขานะ ขออภัยนะคะ ไม่ได้ตั้งใจเนาะ อ้าว ให้ทุกคนไปดูครั้งต่อไป เราต้องพูดให้มันออกไปข้างๆเนาะเอามาดูครั้งต่อไปนะคะ การกลิ้งปกออกมาแล้วทีนี้นะคะ หลากหลายอย่างมากเลยนะคะ ทุกคน ทำไมเขาถึงตัดเสื้อแพงเพราะว่าโอ้โหกว่าจะสร้างแบบออกมาตัวหนึ่งนานนะคะ คลิปนี้มีประโยชน์ก็ตามไปดูไหมคะ